เค้กสวยจังเลย ฉันพร้อมเลือกของตกแต่งให้ตัวเองแล้วล่ะ โอ้โหเยลลี่หนอนเจ๋งไปเลย ดูนี่สิมีเยอะแค่ไหน เอาล่ะตาเธอหมุนวงล้อแล้ว ฉันกลัวว่าฉันจะได้อะไรที่น้อยกว่า ฉันรู้อยู่แล้ว หนอนจริงๆน่าขยะแขยงจังเลย เอ้ยน่าเกลียดน่ากลัวฉันไม่อยากใส่มันลงไปบนเค้กของฉันนะมันมีอะไรที่เธอทำได้แล้วเธอต้องทำตามกฎนะไม่ว่าชอบหรือไม่ก็ตามฉันหลับตาไว้จะได้มองไม่เห็นมัน แม่จ๋าพวกมันขยับได้แย่ที่สุดเลย ทำไมน้อยจังล่ะต้องใส่ลงไปให้หมดเลยนะ ฉันไม่คิดว่าเธอใจร้ายขนาดนี้ เรานึกว่าเราเป็นเพื่อนกัน ก็ใช่แต่ฉันไม่ใช่เป็นคนคิดกติกาเพราะงั้นมันไม่ใช่ความผิดของฉัน ฉันไม่เอาสิ่งนี้เข้าปากหนอนเยอะแยะ งานนี้ฉันไม่รอดแน่ น่าขยะแขยงต้องรีบกินเค้กส่วนที่ไม่ตกแต่งให้หมด เอ้ยยังน่าขยะแขยงอยู่ดีแต่ไปด้วยรสชาติของหนอน ฉันรู้สึกเหมือนว่ามันกำลังคลานอยู่บนหน้าของฉันไม่นะไม่ใช่ตรงนี้ เออมีในหูด้วย มันกระดึบเข้ามาในผมฉันนะ มันเลยจะจบสักทีเรื่องนี้ ระวังหน่อยได้ไหมมีหนอนปลิวมาที่ฉันด้วยนะ เขายังช่วยเธอกินหมดแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่เยลลี่หนอนของฉัน ตกแต่งแบบนี้ดีมากๆเลย มั่นใจว่ามันไม่เพียงทำให้เค้กของฉันดูดีเท่านั้นแต่ยังทำให้อร่อยยิ่งขึ้นด้วยดูสิมันน่ารักแค่ไหน น่าทึ่งจริงๆและก็อร่อยอย่างที่เธอนึกไม่ออกเลย ฉันพร้อมกินเค้กทั้งหมดในครั้งเดียว ฉันนึกไม่ออกเลยว่าอาจจะจับคู่ได้ลงตัวเท่านี้ เค้กให้ฉันกินบ้างได้ไหม อย่างนั้นก็สักชิ้นนะ ได้โปรด
Could you please?
เธอบ่นอะไรเนี่ยไม่ต้องฝันเลย ฉันไม่ได้หวังใจคำตอบอื่นอยู่แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันสอนบทเรียนให้เธอเองเพื่อนรัก นั่นมันอะไรนะผู้บุกรุก ฉันต้องปกป้องเค้กของฉันให้ถึงที่สุด มาดูกันว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากันป้องกัน ตาเธอป้องกันแล้วฉันโจมตีบ้าง โจมตีรุนแรงมากเธอเก่งจริงๆฉันทำทุกอย่างได้เพื่อเค้ก ฉันแพ้แล้วฉันไม่ลองเค้กเลย ฉันจะจำเรื่องนี้ไว้ แต่ว่าฉันมีแผนใหม่แล้ว นี่ทำอะไรนะมิล่ะ เป็นไงล่ะนี่เค้กทั้งหมดก็เป็นของเธอแล้ว ก็สุดยอดไปเลย สกปรกจริง ฉันพร้อมหมุนวงล้อก่อนอีกครั้งหนึ่ง ฉันกำลังจะปลิวแล้วไหมนะ ลมแรงมาก ไม่จริงอะ มันคือพริกอะ ในที่สุดได้ของได้แย่ไม่ใช่ของหวานแล้ว มาดูกันว่าเธอจัดการเรื่องนี้ได้ยังไง ฉันแน่ใจว่าครั้งนี้โชคจะเข้าข้างฉัน เธอได้เยลลี่ลูกตา นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ทำไมล่ะนี่แหละยุติธรรม วงล้อแห่งโชคชะตาตัดสินแล้ว ดูสิเยลลี่ลูกตามันดูดีมากบนเค้ก โอ้พระเจ้าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวที่สุดเลยฉันจะจำเค้กก้อนนี้ตลอดไป ฉันก็อยากลองเหมือนกัน อะไรอะ เมื่อกี้เธอยังไม่แบ่งฉันเลยนะฉันก็ไม่แบ่งเธอเหมือนกัน ยายบ้าเธอเกือบทำฉันเจ็บแน่ ทีนี้ฉันได้ไม่พยายามกินเค้กของฉันอีกไง แล้วทำไมฉันต้องใช้ส้อมด้วย ฉันจะกินด้วยมือและมันยิ่งอร่อยยิ่งกว่าเดิม นอกจากนี้ยังเข้าปากได้มากขึ้นด้วย ฉันจินตนาการได้เลยมันต้องอร่อยขนาดไหน ไม่ใช่เค้กแต่เป็นความฝันอันแสนหวานเธอพูดถูกแล้วแต่มีข้อเสียข้อนึงมันหมดเร็วเกินไป ตอนนี้เหลือแค่เยลลี่ลูกตาหนึ่งลูก โยนเข้าปากไปเลยเป็นไงล่ะ เอาไหมนะฉันพลาด ไม่เข้าใจมันเกิดขึ้นได้ยังไง ของขวัญจากสวรรค์ ในที่สุดก็ได้ลองเยลลี่ลูกตาแล้ว และตอนนี้กินเค้กกับพริกของเธอซะ ขอบคุณที่ช่วยเตือนนะ เอาล่ะมาเริ่มจากตกแต่งก่อน มันก็ออกมาไม่เลว ดูสิสีเข้ากันมากๆเลย นี่มาดูกันว่าเค้กของเราจะมีรสชาติยังไง จะกินไม่มีพริกจะดีกว่านี้ ดูเหมือนจะหนีไม่พ้นคงต้องลอง ฉันสัมผัสได้ถึงความเผ็ดแล้ว ไม่ฉันไม่ชอบพริกเลย นี่ทำไมน้อยจังล่ะหยิบไปหลายชิ้นพร้อมกันไปเลยสิ เดี๋ยวเธอจะได้เห็นนะมันต้องเกิดเรื่องเลวร้ายแน่ อย่ามาดราม่านะรีบๆกินให้หมดเลย หมดแล้วหวังว่าตอนนี้จะมีความสุขนะ โอ้ไม่นะดูเหมือนจะมีไฟออกมา แม่จ๋าฉันกำลังลุกเป็นไฟ ดูเหมือนว่าฉันทำเกินไปแล้วฉันไม่ได้บังคับว่าเธอกินพริกให้หมดเลยแป๊บนึงนะแคทเอาน้ำไป โอ้ยเขายังชั่วขอบคุณนะ ถึงตาฉันหมุนวงล้อก่อนบ้าง กระบองเพชรต้องอย่างนี้สิ มันมันเต็มไปด้วยหนามจะกินได้ยังไงอะเดี๋ยวก่อนนะฉันว่ามีข้อผิดพลาด วงล้ออยู่ที่มันฝรั่งทอดนะ โอเคโอเคกองไม่สำเร็จ ใช่แล้วเธอหลอกฉันไม่ได้หรอก ทีนี้ฉันจะหมุนวงล้อบ้างสัญชาตญาณบอกฉันว่าต้องได้ของอร่อยแน่ๆ หมากฝรั่ง สัญชาตญาณของฉันไม่เคยทำฉันผิดหวัง อะไรกันเนี่ยมีหลากหลายมาก แบ่งให้ฉันสักอันก็ยังได้เลยนะ ฉันไม่ได้อยากแบ่งไง ฉันต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง คิดว่าเราทุกสิ่งเข้าด้วยกันมันออกมาสวยงามแล้วก็สดใสมากๆโอ้กลิ่นก็หอมสุดๆฉันอดใจไม่ไหวที่จะกินมันเลยนะเนี่ย มันดูสุดยอดไปเลยฉันอยากมีเค้กแบบนั้นบ้างจัง ไม่จำเป็นต้องใช้หมากฝรั่งให้หมดหรอกนะเราสามารถกินแบบนี้ก็ได้ ใช่เธอพูดถูกแล้ว ดูนี่สิ ฉันมีหัวใจ ว้าว น่ารักจังเลยอะ ฉันคิดว่ามันทำให้องค์ประกอบทั้งหมดดูสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น นี่มันอัจฉริยะเธอเป็นนักตกแต่งที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณนะ ในที่สุดช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดก็มาถึงแล้ว มาลองสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นมาดีกว่า ไม่ต้องสงสัยเลยมันต้องอร่อยมากๆนะ ใช่แล้ว เธอพูดถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันจะไม่หยุดจนกว่าจะกินหมดด้วย เคสแต่เธอเลอะเทอะมากเลยอะมารยาทในการกินของเธออยู่ที่ไหนเนี่ย ยอมรับมาเถอะว่าเธออิจฉาฉัน โอ้ฉันลืมไปเลยว่าเราสามารถเป่าลูกโป่งหมากฝรั่งได้ด้วย เธอน่าจะพอได้แล้วมั้ง ลูกโป่งทำให้ฉันกลัว มันใหญ่มาก พอกันที ฉันต้องอยู่เรื่องนี้โทษทีนะ เธอทำอะไรลงไปเนี่ยมิล่ะเพราะเธอฉันเลยเต็มไปด้วยหมากฝรั่ง แย่ที่สุด เธอเป็นคนผิดนะ ฉันบอกอยู่ตั้งนานแล้ว โอ้ยกระบองเพชรเต็มไปด้วยหนามอะเจ็บจังเลย ฉันกินไม่ได้จริงๆคิดอะไรสักอย่างสิ ปัญหาของเธอเอง ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะพยายามทำให้มันเป็นจริง กรรไกรใหญ่เกินไปอะฉันต้องการอะไรที่เล็กกว่านี้ นี่ก็ใหญ่เกินไป แต่กรรไกรตัดเล็บนี่สิ พอดีเลย เวลาตัดหนามของกระบองเพชรแล้ว หนามไม่เห็นเข้ากับมันเลย แผนสุดยอดไปเลย ฉลาดมาก ขอบคุณนะ หวังว่าตอนนี้ฉันสามารถกินกระบองเพชรโดยไม่บาดเจ็บได้แล้ว แต่ว่าทำไมนานจัง ฉันง่วงแล้ว นี่ ตื่นดิ เธอทำอะไรลงไปเนี่ยมันเจ็บนะ ตกแต่งเค้กของเธอแล้วกินมาเร็วๆเลย ฉันนึกอะไรได้แล้ว ฉันจะขุดกระบองเพชรลงไป แบบนี้ใช้ตกแต่งได้สวยยิ่งกว่าเดิมอีกนะ ดูสิ เป็นชั้นที่เรียบเนียนมาก ฉันทำได้ดีจริงๆ ฉันได้ใจกับเธอด้วย เอาล่ะได้เวลาหาคำตอบมีรสชาติยังไงแล้ว กระบองเพชรมีรสขมเล็กน้อย แต่โดยรวมก็ไม่เลวนะ เยี่ยมไปเลย เอาแว่นของย่าคืนมา หนูอยากกินโดนัท ทุกคนทำให้หน่อยได้ไหมคะ ได้สิ ใช่ ฉันพร้อมแล้ว โอ้ ย่าอยากทำโดนัทให้หลานเลยละ ก่อนอื่นย่าจะเทแป้ง แล้วก็ใส่ลงไปเลยในเครื่องทำโดนัทนะ ย่าจะบีบให้เต็มช่องแบบนี้ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ปิดฝาเลยแล้วก็รอสักพัก ส่วนฉันจะทำโดนัทสีรุ้งแสนน่ารัก เพราะโดนัทแบบธรรมดามันน่าเบื่อมากเลย โดนัทของฉันจะมีสีสันสดใสและสวยที่สุดเลย และก็อร่อยที่สุดแน่นอน ฉันต้องชนะ challenge ครั้งนี้แน่แน่ ปิดฝา แล้วก็รอ เป็นความคิดที่ดีมากเลย เธอต้องทำสำเร็จแน่ แล้วเธอล่ะเวนส์เดย์ แน่นอนโดนัทต้องเป็นสีดำ แต่มีบางอย่างขาดหายไปละสิ อืม อะไรกันนะ ใช่แล้ว ซอสรสเด็ดยังไงล่ะ ติงช่วยฉันทีสิ เออ อะไรกันเนี่ยฝันร้ายชัดๆเลย ออกไปนะ เอาถ้วยมาให้ฉันตรงนี้ขอบคุณนะ แล้วก็เทซอสสตรอเบอรี่ลงไปเลย จากนั้นก็ใช้สิ่งนี้ และการตกแต่งโดนัทด้วยวิธีนี้จะสะดวกยิ่งขึ้นละ และสิ่งที่สำคัญของเราก็คือ โอ้ยฝันร้ายชัดๆเลย คุณย่าคะมันก็แค่ซอสสตรอเบอรี่นะ โอ้ยน่ากลัวมากเลย มันตลกมากเลยล่ะ ตอนนี้ฉันตกแต่งโดนัทด้วยซอส และก็ไอซิ่งที่แสนอร่อยที่สุดเลยล่ะ ใช่แล้วแบบนี้เลย เป็นการตกแต่งที่ยอดเยี่ยม โอ้ไม่รู้สิน่ากลัวทั้งนั้นเลย และโดนัทแสนสวยของย่าก็สุกแล้วล่ะ ย่าจะเอามันออกมา แล้วก็โรยด้วยไอซิ่งเลยล่ะ นี่เป็นสูตรแบบคลาสสิกที่อร่อยมากเลยนะ ใช่ นี่แหละที่ทุกคนต้องการ ดูสิ ไม่เร็วค่ะ เก่งมากค่ะคุณย่า และตอนนี้ก็ถึงเวลาโดนัทสดใสของฉันแล้วล่ะ โอ้ ย่ายอมรับเลยว่ามันเจ๋งมาก เก่งมากเลยเธอ และฉันก็ยังอยากโรยด้วย sprinkle ด้วยนะ โอ้เปิดไม่ออกอะฝาปิดแน่นมากเลย โอ้ไม่นะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ฉันจะโรยมันแบบนี้เลยล่ะ โดนัทของฉันพร้อมแล้ว กินเลยสิจิว กินให้อร่อยนะหลาน โอ้น่ากินจังเลย โอ้โดนัทจานนี้น่าสนใจมากแล้วก็ดูตลกด้วย ฉันจะลอง อืม มันอร่อยมากเลย แล้วก็สวยด้วยชอบนะ แล้วจานนี้คืออะไรล่ะ ดูเหมือนโดนัทธรรมดาเลยอะฉันคิดว่าจะลองดู ก็ธรรมดาทั่วไปไม่เลวพอกินได้ โอ้ ส่วนนี้คือโดนัทสีรุ้ง มันมีกลิ่นที่หอมมากเลยล่ะ กลิ่นเหมือนสายรุ้งเลย อืม ใช่เลยอร่อยมากด้วย ทุกคนทำออกมาได้ดีมากเลย แต่เลือกจานนี้แหละ อร่อยมาก ฉันชนะ ฉันต่างหาก เออแล้วมันใช้งานยังไงเนี่ย หนูอยากกินพาสต้าทำให้หน่อยนะคะ โอ้ดูเหมือนน้ำจะเดือดแล้วล่ะ งั้นน่าจะทำพาสต้าที่อร่อยที่สุดให้ดูเดี๋ยวนี้เลย แบบนี้แหละ อืมฉันจะทำอะไรบ้างนะ เดือดหรือยังนะเนี่ย หรือว่าต้องทำอะไรดี ติง มานี่สิ และตอนนี้เธอช่วยฉันดูซิว่าน้ำเดือดหรือยัง โอ้ดูเหมือนจะเดือดแล้วล่ะขอบคุณนะ ติงเธอโดนลวกหรือเปล่าไม่ใช่ไหม งั้นก็ ใส่พาสต้าลงไปเลยย่ากำลังทำอะไรเนี่ย ฉันคิดว่าฉันทำพาสต้าด้วยตัวเองล่ะ ถึงเวลาแล้ว งั้นเปิดเลยโอ๊ย ฮะฮะเจ้า โอ๊ยฉันเต็มไปด้วยแป้งอะ แต่ไม่เป็นไรมันสนุกดี แบบนี้แหละเทลงไปเลยบนเขียง แล้วก็ทำพาสต้าด้วยมือของฉัน อย่าลืมใส่ไข่ด้วยนะเกลือ จากนั้นก็นวดเลยล่ะ แน่นอนว่ามันไม่ง่ายเท่าไหร่ แต่มันอร่อยมากฉันมั่นใจ ตอนนี้ก็หั่นแป้งเลยเป็นชิ้นๆและแน่นอนเพิ่มสีด้วย แบบนี้ล่ะ ฉันจะมีพาสต้าสีรุ้ง อันนี้เป็นพาสต้าสีไลแลกที่สวยที่สุดเลยล่ะแล้วก็ปั้นแล้วก็วางติดกันแบบนี้เห็นไหมคอยดูฉันทำนะ จากนั้นฉันจะหั่นมันเป็นชิ้นๆและแน่นอนต้องใช้ที่ขูดด้วยสิ่งนี้ทำให้มันเป็นรูปร่างที่สวยงามล่ะ เอาล่ะโยนพาสต้าลงไปในหม้อเลย โอ้เธอมีความคิดสร้างสรรค์มากเลย และพาสต้าของย่าก็พร้อมแล้วล่ะ จากนั้นเราก็ตักออกมาแล้วก็วางไว้บนจาน ต่อไปก็เพิ่มซอสมะเขือเทศด้วยโอ้ย่ามองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ โอ้ยแว่นตาของย่า มันคือซอสมะเขือเทศใช่ไหมนะ เราต้องบีบลงไปเยอะๆคุณย่าเดี๋ยวหนูช่วยนะคะเราต้องเปิดฝาก่อนถือไว้ โอ้ย ย่าคิดว่าย่าเปื้อนซอสมะเขือเทศไปหมดแล้วล่ะ ใช่มันคือซอสมะเขือเทศจริงๆด้วยโอ้หนูไม่ได้ตั้งใจนะ เราต้องระวังให้มากกว่านี้นะ แล้วก็อย่าหัวเราะด้วย ย่าทำพาสต้าเสร็จแล้วล่ะใส่ลงไปเลยสวยงามมาก เส้นสุกแล้วล่ะ จากนั้นก็ตักใส่จานได้ เหมือนว่าขาดอะไรไปนะบางอย่าง ติงมาหาฉันสิ เธอรู้ว่าต้องฉันต้องการอะไรไปเอามาสิ ใช่แล้วเก่งมากหมึกปลาหมึกคือสิ่งที่ฉันต้องการเลย สีทำไม่เคยทำให้ใครเจ็บมันทำให้พาสต้าของฉันเลิศที่สุดโอ้ใช่แล้วสวยงามมาก ดูสิเห็นไหมเป็นพาสต้าที่สวยงามมากจริงๆสีดำมืดมน แล้วก็ฉันต้องใส่สีแดงลงไปด้วย ราดซอสมะเขือเทศลงไปเลย มันสวยมาก ออกมาแล้วเห็นไหมล่ะ ใส่ลูกตาลงไปด้วยนะ โอ้อะไรนะเวนส์เดย์โหดเหมือนเคยเลยนะ แล้วเธอล่ะทำอะไร ส่วนฉันมีพาสต้าสีรุ้ง ฉันอยากกินมาเองเลยนะเนี่ยเห็นไหมล่ะสวยงามมากเลย กินเลย เย้เย้เย้ โอ้จานหน้าตาแปลกๆจังเลยอะ ต้องลองดูแต่บอกตามตรง ฉันไม่อยากลองเลยอะ โอ้น่าขยะแขยงโอ้ยไม่อร่อย อ๋อแต่อันนี้สิน่ากินมากเลย อืมใช่อร่อยมากพาสต้านี้แหละที่ฉันอยากกินโอ้แล้วจานนี้สวยมากเลยล่ะ สวยมากสวยมากสวยมาก โอ้อร่อยมากเลยล่ะไม่ใช่แค่สวยนะแต่อร่อยมากด้วยอันนี้ชนะ เย้ในที่สุดฉันชนะแล้วทุกคน เราต้องทำอะไรล่ะ ครั้งนี้เราอยากกินเครื่องดื่ม แบบหอมแล้วก็อร่อยด้วยนะ ติงเธอพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วใช่ไหม ฉันพร้อมแล้ว โอ้เกือบล้มแน่ นั่นคืออะไรนะอ๋อเข้าใจแล้วเครื่องดื่มได้เลยหลาน งั้นฉันเริ่มเลยนะโอเค ตอนนี้ฉันใช้ลูกกวาดสวยๆแต่ว่าเปรี้ยวและก็อร่อยด้วย มันจะช่วยให้ฉันทำออกมาได้แจ่มมากเลยล่ะคอยดูนะ จากนั้นก็ใส่มันลงไปในแม่พิมพ์และมันจะเกิดสิ่งที่มหัศจรรย์ขึ้นมาเลยล่ะ ที่ฉันใช้มันว่าสีมันสวยมากเลยคอยดูนะ โอ้หมดแล้วเหรอ ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ใส่ถุงมือถึงเวลาเขาเข้าเตาอบแล้ว พร้อมแล้วล่ะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทำให้ภาชนะของฉันเย็นลง ต้องเป่านิดหน่อยแล้วก็ดึงออกมาได้เลย โอ้อร่อยมากชอบจัง เป็นแก้วที่ทั้งเปรี้ยวและก็หวานในพร้อมกันเลยล่ะอร่อยมาก จากนั้นจะใช้ เอ็ม แอนด์ เอ็ม และแน่นอนจัดเรียงตามสีด้วยแบบนี้มันจะสวยกว่าเยอะเลย คุณย่าดูนะทำอะไรได้อ้ำ โอ้อะไรกันเนี่ย ต่อเลย จะใส่ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ลงในเครื่องดื่ม และแน่นอนเติมสไปรท์ด้วยนะ เป็นค็อกเทลที่หอมหวานสุดๆเพิ่มวิปครีมด้วย พร้อมกับโรย sprinkle ด้วยล่ะน่ากินสุดๆและหลอดเล็กๆด้วยน่ารักมากเลยใส่ลงไปเลย เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากย่าจะทำค็อกเทลขึ้นช่ายที่ดีต่อสุขภาพให้หลานสาวของย่านะ คอยดูนะใส่ไปทั้งต้นเลยย่าว่าย่าทำได้ อ๋อน่าขยะแขยงอะ จิวคงไม่ชอบแน่ๆได้แล้วค็อกเทลที่ดีที่สุดเพื่อสุขภาพสำหรับหลานสาวของย่า และก็สวยด้วยและมีวิตามินเยอะมาก โรยหน้าด้วยผักชีฝรั่งแล้วก็ หลอดด้วย มันเจ๋งมากเลยใช่ไหม ไม่ ติงแก้ว ฉันจะใช้แก้วรูปหัวกะโหลกละ และแน่นอนทาด้วยน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่ ฉันใส่อะไรต่อดีนะ บางทีถ้าสไปรท์ล่ะ และฉันจะเพิ่มสีผสมอาหารด้วยล่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน หลอดรูปหัวกะโหลกนี่ใช่เลย ติงช่วยที
Okay.
โอ้ยเธอทำให้ย่ากลัวอีกแล้วนะเวนส์เดย์เอามันออกไปที ติงเร็วเข้า สุดยอดขอบคุณนะ วิปครีมมันเหมาะมากเลยล่ะ มันออกมาคล้ายกับสมองคนมากเลยนะดูสิ เพื่อให้เหมือนจริงฉันราดน้ำเชื่อมสีแดงลงไปด้วย แล้วก็วางลูกตา และแมงมุมด้วยนะ ใส่หลอดด้วยสวยมาก น่ากิน เราพร้อมแล้วจิว สวยจังเลยอ่ะ ฉันอยากลองค็อกเทลแก้วนี้ โอ้ อร่อยมากเลย ไม่แย่ชอบจัง เอาแล้วแก้วนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ฉันไม่อยากลองแก้วนี้เลย โอ้แก้วนี้สิ น่ากิน โอ้อร่อยมากๆเลย และแก้วก็กินได้ด้วย โอ้ย เปรี้ยวมาก แต่เครื่องดื่มอร่อยสุดๆเลย ฉันเจอผู้ชนะแล้ว ชัยโยฉันชนะอีกแล้วล่ะ ดีใจจังเลย ครั้งนี้คืออะไรล่ะ ครั้งนี้หนูอยากกินสลัดค่ะ แบบนี้ขอแครกเกอร์ด้วยนะ แน่นอน ไม่มีปัญหา อ่าย่าเข้าใจแล้วล่ะ ย่าจะใช้ผักกาดหอม แล้วก็ฉีกออกแบบนี้ แบบนี้เลย โอ้ย เวนส์เดย์ขอบคุณนะ แต่อย่าเล่นแบบนี้อีกนะ มาทำต่อกันแบบนี้เลย ย่าต้องใช้ผักสีเขียวนี่ด้วย ใช่แล้วเพื่อสุขภาพที่ดี และตอนนี้ย่าต้องการเนื้อสัตว์ด้วยละกลิ่นมันหอมมากเลย มาหั่นไก่กันเลยเป็นชิ้นๆแบบนี้ จากนั้นก็วางลงจานอย่างสวยงาม และเราต้องใช้มะเขือเทศด้วยนะ ต่อไปก็ตาแครกเกอร์ มันอร่อยมากเลยล่ะ ชีสอีกนิดหน่อยเพื่อรสชาติที่สมบูรณ์แบบละ ยอดเยี่ยมมากเลย ย่าพร้อมแล้ว แล้วเธอล่ะ ส่วนฉันมาถึงครึ่งทางแล้วล่ะ ฉันใช้ประโยชน์จากแม่พิมพ์น่ารักน่ารักอันนี้ แล้วก็ตัด แตงกวาหัวไชเท้าแล้วก็พริกหยวกด้วย ออกมารูปทรงต่างๆมันสวยมากเลยล่ะ จากนั้นฉันจะเสียบไม้ แล้วมาจ่องเป็นสลัดเสียบไม้ล่ะ สวยงามมาก น่ารักจริงๆด้วย สวยมาก ย่าไม่อยากถามดีกว่าว่าเธอกำลังทำอะไรอย่างเวนส์เดย์ สนุกจังเลย และตอนนี้ฉันทำช่อดอกไม้ มันจะกลายเป็นช่อสลัดที่แสนอร่อยเลยล่ะ แล้วก็กลิ่นหอมมากด้วย จริงๆนะ กลิ่นหอมมากเลย ไม่เห็นสนุกเลย โอ้พริกหยวกสีแดง ตอนนี้ฉันจะหั่นแกล่ะ เราต้องเอาเม็ดออกแล้วก็ แบบนี้เลย จากนั้นก็ใส่ผักสลัดแทน แตงกวา ฉันจะสไลด์แตงกวาเป็นเส้นๆ ฉันชอบจังเลยล่ะ มันคล้ายลิ้นเลยใช่ไหม จากนั้นจะทำหัวสวยๆที่กินได้ กัดด้วยนะ มันจะกินแล้ว อาจจะ ตอนนี้ก็จัดสลัดหัวปีศาจลงจานอย่างสวยงาม กินให้อร่อยนะ อาหารเยอะมากเลย โอ้ ไม้เสียบ เป็นสลัดที่น่าสนใจจังเลย โอ้บอกตามตรงไม่อร่อยเลยอะฉันจะกินอันไหนดีนะ แล้วหัวนี้คืออะไรล่ะ ลูกตาสีดำนี่คืออะไรนะ อ๋อ มันคือมะกอก มันน่าขยะแขยงชะมัดเลย ไม่อร่อย โอ้สลัดจานนี้แหละที่ฉันชอบเลย โอ้ อร่อยมาก อันนี้แหละชนะ โอ้ใช่ ย่าชนะแล้ว ย่าทำอาหารเก่งมากเลย สวัสดีตอนบ่าย หยุดก่อนนะ เราต้องยึดของหวาน ห้ามเอาเข้าไป เอามานี่เลย ขอทางด้วย เกิดอะไรขึ้นกับเขา ฉันรู้สึกไม่ดี Oh my เกิดอะไรขึ้น อุบัติเหตุงั้นเหรอ เข้าไปเลย เร็วๆเข้า เขาพาใครเข้ามากัน เราไม่มีเตียงแล้วนะ เดี๋ยวก่อนนะนั่นพี่ชายของฉันนี่ เกิดอะไรขึ้นกับเขา โอ้ฉันเกือบจะไม่รอดแล้วล่ะ ไงแนนซี่ ฉันล้อเล่นนะ ฉันยังมีชีวิตอยู่เอาขนมมาด้วย เธอมีความสุขไหมน้องสาวของฉัน ดูสิ โอ้ใช่แล้ว พี่ชายแอบเอาขนมมาให้ฉัน ขอบคุณมากเลย นี่มันดีจังเลยพี่ชายของฉัน โอ้ฉันก็ชอบมากโคลา แล้วก็คิดแคทด้วยดีจังเลย แล้วก็เมนทอสดีมากเลย ลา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  เดี๋ยวก่อนนะ อะไรอยู่ในมือของเธอนะลูกกวาดงั้นเหรอ เอามานี่เลย โอ้ไม่นะ ฉันเอามันฝรั่งทอดมาด้วยนี่แต่เดี๋ยวก่อนนะ
Bingo!
ฉันมีไอเดียแล้ว มีคนสังเกตเห็นเท็ดกับมันฝรั่งของเขา แต่ไม่มีใครสังเกตเห็นมันฝรั่งในกระเป๋าพยาบาลแน่นอน และชุดนี้เหมาะกับฉันมากเลยล่ะ ไงสวัสดีคนสวย ฉันเป็นเพื่อนร่วมงานของเธอเองจำได้ไหม เราเรียนด้วยกันที่มหาลัยนะ วันนี้ฉันมาแทนเธอละ ดีมากพักผ่อนได้แล้ว bye bye มีคนไข้มางั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เห็นป้ายนี่ไหม ไม่อนุญาตให้นำขนมเข้ามานะ เอามาหรือจะกลับบ้าน ทำได้ดีมาก ตัดสินใจถูกแล้ว ฉันมีขนมเต็มกล่องเลยล่ะ ฉันจะเอาไปให้น้องฉันไม่มีใครเห็นด้วย ไงน้องสาว ฉันเอาเซอร์ไพรส์มาให้เธอด้วยนะ มันคือขนมเต็มกล่องเลย อยากกินมะ ในนี้มีมันฝรั่งที่เธอชอบด้วยนะ ฉันรู้ว่าเธออยากกิน อร่อยจังเลย เฮ้อเฮ้อเดี๋ยวก่อนนะเพื่อนร่วมงานเธอมาทำอะไรที่นี่ ฉันจะจับเธอให้ได้แล้วก็จะทุบลูกอมของเธอให้หมดเลย โอ้ยไม่นะจะไปซ่อนที่ไหนดีสาวน้อยช่วยถือกล่องนี้ทีนะอย่ากินด้วยล่ะฉันต้องการความช่วยเหลือด่วน ฉันปวดหัวหนักมากเลยหยุดก่อนนะคุณผู้หญิง เอาขนมมาเดี๋ยวนี้โอ้ยเงียบๆหน่อยได้ไหมเนี่ย งั้นก็เข้าไปได้แล้ว เออสวัสดี ฉันคือคุณหมอเท็ดนะฉันจะเข้าไปห้องทำงานอย่างเงียบๆอะไรเหรอ เธอมียาแก้ปวดหัวไหมอ่ะฉันปวดหัวตั้งแต่เช้าแล้วอะ
Please.
แน่นอนฉันมีเดี๋ยวฉันจะดูให้นะมีอะไร ดูเหมือนว่าฉันจะมียาด้วยละมันช่วยได้เสมอเลยเอาไปเลย ขอบคุณมากค่ะ เออนี่มันอะไรกันเนี่ยยาจริงๆเหรอทำไมมันหวานหวานล่ะฉันรู้สึกว่ามันเป็นขนมนะ
What?
นี่มันสกิทเทิลนี่ แล้วก็ในนี้ด้วยฉันไปก่อนนะโอ้ฉันลืมของนะและนี่ด้วยของฉันเอาไปกันนะบ๊ายบาย เธอให้ขนมฉันมานึกออกไหมไม่ใช่ยานะเดี๋ยวก่อนนะ ห้ามเอาขนมเข้าไปในนี้เห็นไหมสัญลักษณ์นะ โอ้เสร็จแล้วเข้าไปได้แล้วล่ะ คุณผู้หญิงขอฉันเข้าไปก่อนได้ไหมนะ โอ้ขอบคุณ ฉันเข้ามาได้แล้ว โอ้สวัสดี ฉันไม่มีขนมหวานนะ เป็นไปได้ยังไงแล้วนี่อะไรสกิทเทิลงั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะคนที่นั่งรถเข็นนะ เธอมีขนมลวกมาจากเธอได้ยังไงนะเอาขนมไปใช่ไหม อ่าฮะขนมเต็มเลย เธอเอาขนมเข้ามาในโรงพยาบาลของฉันได้ยังไงออกไปเดี๋ยวนี้นะ อ๋อเธอวิ่งสองขาได้แล้วเหรอ เอาแล้วคุณด้วยห้ามเอาขนมเข้ามานะ โอ้สวัสดีจ้ากลับบ้านได้แล้วงั้นเหรอเยี่ยมมากเลย ตอนนี้ก็ระวังด้วยนะอย่าปั่นจักรยานเร็วมากไปล่ะ โอ้ย เธอยังมีชีวิตอยู่ไหมนี่ ดีนะที่ไม่เป็นอะไรมาก รีบกลับห้องไปเลยไปบอกหมอให้ใส่ยาให้ด้วยนะ ไปเร็วๆเข้าน่าสงสารจริงๆเลย แล้วนี่คือใครกันเนี่ย มีอะไรให้ช่วยไหมคะ สวัสดีฮะ
Oh my.
โอ้เธอเป็นสุลต่านงั้นเหรอ โอ้แล้วก็นี่ดอกไม้สำหรับฉันขอบคุณมากนะน่ารักจังเลย ฉันมาที่นี่เพื่อเลือกภรรยานะฉันชอบเธอที่สุดเลยนะ ฉันรู้สึกว่าฉันวาดรูปมาได้ไม่แย่เลยนะโอ้แล้วนั่นใครกันนะ ฉันเองเท็ดไงล่ะพี่ชายของเธอเธอชอบชุดของฉันไหมเธอดูเหมือนสุลต่านเลยล่ะฉันไม่มีเงินเยอะหรอกแต่มีขนมเยอะมากเลยนี่สำหรับน้องสาวของฉันกินสักหน่อยไหม แน่นอน เยลลี่อร่อยจังเลย
Mmm, yummy.
ใช่เลย หยุดนะ ห้ามของหวานที่นี่ ใช่แล้วจริงๆด้วยทุกคนแต่เรื่องปวดหัวทั้งนั้นเลย ทิ้งของหวานมาที่นี่เลย แล้วฉันจะทิ้งอะไรดีอะขนมงั้นเหรอ เพิ่งเปิดเองนะเนี่ย ต้องคิดอะไรแล้วล่ะ ใช่แล้วฉันจะสร้างสกิทเทิลของฉันไว้ เพื่อไม่ให้พยาบาลคนนี้สังเกตเห็น มันง่ายมากเลย ฉันต้องการกระป๋องเปล่าๆของพริงเกิลแล้วก็แขนเทียมด้วย เราต้องเอามาต่อกันด้วยผ้าพันแผล แล้วก็ซ่อนขนมไว้ข้างใน ยอดเยี่ยมไปเลยใช่ไหมะ ฉันคิดขึ้นมาเองเลยนั้นเนี่ย ตอนนี้ก็มาลองกันเลย ฉันต้องทิ้งคิดแคทงั้นเหรอ เอามานี่เลยนะ เข้าไปได้แล้ว เดี๋ยวก่อนนะพ่อหนุ่ม หยุดเดี๋ยวนี้ เกิดอะไรขึ้นกับแขนของเธอเหรอ โอ้ยเจ็บ ขอโทษนะ เข้าไปหาหมอเลยจ้า น่าสงสารจริงๆ แนนซี่ ฉันเจ็บมากเลยแขนหักอะ เป็นอะไรไหมพี่ชายของฉัน เป็นไปได้ยังไงอะ เธอเชื่อสนิทเลย มันก็แค่แกล้งนะ อะไรกันเนี่ยน่ากลัว อย่าโวยวายนะ ฉันเจ็บหู มันก็แค่แกล้งนะ จะได้เอาขนมเข้ามาให้ได้ไงล่ะ ดูนะ ดูสิมันฉลาดมากเลยล่ะ เจ๋งมากๆเลย เธอนี่เก่งจริงๆ